องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย มีการดำเนินการในการบริหารจัดการขยะมูลฝอย ในพื้นที่ตำบลน้ำหมานตามแผนปฏิบัติการ การจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาด โดยการใช้หลักสามช คือใช้น้อย ใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ ภายใต้กรอบดำเนินงานจำนวนสามระยะได้แก่ ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง เพื่อลดปริมาณขยะและส่งเสริมการคัดแยกขยะ ภายใต้โครงการตำบลปลอดขยะด้วยมือเรา โดยมีกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง กองทุนขยะตามโครงการตำบลปลอดขยะด้วยมือเราตำบลน้ำหมาน จัดตั้งเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีสมาชิกจำนวน หก หมู่บ้าน จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบสามจุดศูนย์หก ของครัวเรือนที่อยู่จริง ณ ปัจจุบันกองทุนขยะมีงบประมาณในการบริหารจัดการจำนวน แปดหมื่นสามพันสี่สิบเก้า บาท สิบหก สตางค์ สวัสดิการที่สมาชิกจะได้รับ กรณีสมาชิกกองทุนขยะเสียชีวิต จะได้รับต้นไม้แทนพวงหรีด พร้อมเงินช่วยเหลือฌาปนกิจจำนวน สี่พัน บาท กรณีเข้าโรงพยาบาลและได้นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล จะได้รับค่าเยี่ยมป่วยจำนวน ห้าร้อย บาท จำนวน สาม ครั้งต่อปีต่อครัวเรือน สมาชิกต้องจ่ายเงินสมทบกองทุนขยะเดือนละ สามสิบ บาท การบริหารจัดการกองทุนขยะตามโครงการตำบลปลอดขยะด้วยมือเราตำบลน้ำหมาน บริหารจัดการโดยคณะทำงานกองทุนขยะ โดยแต่งตั้งมาจากผู้นำชุมชน อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกตำบลน้ำหมาน และประชาชนของแต่ละหมู่บ้าน ภายใต้การกำกับดูแลขององค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน และระเบียบกองทุนขยะว่าด้วยการดำเนินงานและการบริหารจัดการกองทุนขยะตำบลน้ำหมาน ซึ่งมีกำหนดรับซื้อขยะในระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ของทุกเดือน บ้านไร่ม่วงหมู่ที่หนึ่ง รับซื้อวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน ณ บริเวณตลาดผลไม้บ้านไร่ม่วง บ้านห้วยลงไทรหมู่ที่สอง รับซื้อวันที่ สิบหก ของทุกเดือน ณ บริเวณหลังโรงเรียนบ้านห้วยลงไทร บ้านโป่งเบี้ยหมู่ที่สาม รับซื้อวันที่ สิบเจ็ด ของทุกเดือน ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำหมานตอนบน บ้านซ่านหมู่ที่สี่ รับซื้อวันที่ สิบแปด ของทุกเดือน ณ วัดศรีนนเมือง บ้านห้วยสีเสียดหมู่ที่ ห้า รับซื้อวันที่ สิบเก้า ของทุกเดือน ณ บริเวณพื้นที่สาธารณประโยชน์บ้านห้วยสีเสียด บ้านไร่ม่วงใต้หมู่ที่ หก รับซื้อวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือน ณ บริเวณพื้นที่สาธารณประโยชน์บ้านไร่ม่วงใต้ สอง การดำเนินการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน มีการจัดทำถังขยะเปียกครบทั้ง หก หมู่บ้าน จำนวน แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละร้อย สาม อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกตำบลน้ำหมาน มีสมาชิกจำนวน หก หมู่บ้าน จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสาม ครัวเรือน จำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสาม คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า ของครัวเรือนที่อยู่จริง ในการขับเคลื่อนกิจกรรม การจัดการสิ่งปฏิกูลและมูลฝอยในชุมชน รวมถึงเป็นเครือข่ายหลักในการประชาสัมพันธ์ สื่อสาร ลงพื้นที่เชิงรุก ให้ข้อมูลในการบริหารจัดการขยะ เช่น การรักษาความสะอาด การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน การปลูกต้นไม้ สี่ กิจกรรมขยะอันตรายแลกไข่ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้กำหนดจัดกิจกรรมขยะอันตรายแลกไข่ บูรณาการร่วมกับโครงการอบต.เคลื่อนที่พบประชาชน และบูรณาการร่วมกับกิจกรรมอื่นตามความเหมาะสม รูปแบบของการจัดกิจกรรม คือให้ประชาชนรวบรวมขยะอันตราย และนำมาแลกไข่ตามอัตราที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมานกำหนด เมื่อประชาชนนำขยะอันตรายมาแลกไข่ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน จะรวบรวมไปเก็บไว้ยังจุดรวมขยะอันตราย และนำส่งให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย นำไปกำจัดในลำดับต่อไป ห้า กิจกรรมทำความสะอาดเก็บขยะถนนสายหลักถนนสายรอง และแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้กำหนดจัดกิจกรรมทุกวันพุธของสัปดาห์ โดยคณะผู้บริหาร ปลัด พนักงานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ร่วมกับอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกตำบลน้ำหมาน ผู้นำชุมชน และประชาชนตำบลน้ำหมาน ทำกิจกรรมดังกล่าว หก กิจกรรมถนนปลอดถังขยะ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้รณรงค์ประชาสัมพันธ์ และเก็บคืนถังขยะครบทั้ง หก หมู่บ้าน และได้กำหนดวัน เวลา การนำขยะออกมาทิ้งของประชาชน เพื่อให้ถนนมีความสะอาด สวยงาม เป็นระเบียบเรียบร้อย เจ็ด ชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้แต่งตั้งชุดปฏิบัติการเคลื่อนที่เร็ว เพื่อปฏิบัติหน้าที่ ตรวจตรา รักษาความสะอาด รวมถึงการรับแจ้งข่าว หรือข้อร้องเรียน ปัญหาขยะ และสิ่งปฏิกูลมูลฝอย ภายในพื้นที่ตำบลน้ำหมาน โดยกำหนดออกปฏิบัติหน้าที่ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ ของสัปดาห์ แปด กิจกรรมรับบริจาคขยะและบีบอัด องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้ดำเนินกิจกรรมรับบริจาคขยะ ประเภทถุงพลาสติก กล่องนม ยู เอช ที จากประชาชนตำบลน้ำหมาน และผู้ที่นำมาบริจาค แล้วไปบีบอัดเป็นก้อน และนำไปจำหน่ายให้แก่ผู้รับซื้อ เพื่อลดปริมาณขยะประเภทนี้ เก้า การติดตามและประเมินผลการดำเนินโครงการ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ได้ตั้งรายกลุ่มน้ำหมานปลอดขยะ เพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง รายงานผลการดำเนินกิจกรรม ในการบริหารจัดการขยะ ในพื้นที่ตำบลน้ำหมาน และจัดประชุมคณะกรรมการบริหาร คณะทำงาน และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อรายงานผลและปัญหาอุปสรรคของโครงการ ซึ่งการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ตำบลน้ำหมาน ได้รับความร่วมมือจากผู้นำท้องถิ่น ท้องที่ อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก และประชาชนตำบลน้ำหมานเป็นอย่างดี ทำให้การขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะในพื้นที่ตำบลน้ำหมาน บรรลุวัตถุประสงค์ และสอดคล้องกับแนวนโยบาย จังหวัดสะอาด จังหวัดเลย ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำหมาน ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้